ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลุงอัดก็จะพามาดูการเลี้ยงหอยขมในบ่อดินข้างบ้านนะครับถ้าเรามี บ่อดินไว้ข้างๆบ้านนะครับเราก็เลี้ยงหอยได้ครับ นี่ครับลุงก็ได้เอาหอยขมมาใส่ไว้นะครับซื้อหอยขมมา1 กิโลมาใส่เอาไว้ ประมาณเข้า2 ปีกว่าๆแล้วครับ ก็มันก็เกิดลูกเกิดหลานมาเต็มเลยครับแล้วก็ลุงก็จะใช้ ทางมะพร้าวที่อยู่ข้างริมบ่อนะครับปลูกต้นมะพร้าวรอบบ่อไว้ ก็ใส่ไว้ให้เป็นที่เกาะของหอยนะครับเป็นที่เกาะของหอย นี่ครับเก็บกินได้นะครับวันนี้ก็มาเก็บหอยนะเก็บหอย ในบ่อข้างบ้านนะครับบ่อข้างบ้านครับนี่ก็ได้นะครับนำมาล้างนะครับนำมาล้าง แกว่งแกว่งให้ตะไคร่น้ำที่จับอยู่ออกให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็เอามาแช่น้ำไว้สัก2 ชั่วโมงนะครับโดยการเอาพริกแห้งตำๆแล้วก็ใส่เข้าไป แช่ไว้กับหอยสัก2 ชั่วโมงเพื่อจะให้หอยคายดินออกมาให้หมดนะครับครับเมื่อเราล้างหอยสะอาดแล้วก็ จากนั้นไปเราก็จะตัดก้นหอยนะครับตัดก้นหอยทิ้งไว้สักนิดหนึ่งเพื่อจะนำขึ้นไปแกงนะครับ นำขึ้นแกง ครับตอนนี้พร้อมที่จะแกงนะครับพร้อมที่จะแกง อุปกรณ์การแกงก็มีหอยมีกะทิมีใบชะพูมีเครื่องแกงกะทินะครับ เพื่อจะพร้อมนำขึ้นเตานะครับครับตอนนี้นำขึ้นเตาแล้วครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงแอดด้วยนะครับเพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่ได้ติดตามคลิปของลุงแอด ครับสวัสดีครับ
VFX footage. VFX footage.